สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผม ผมก็สรรหานำเอาหุ่นแปลกๆนะครับผมมารีวิวท่านได้ชมนะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยไม่ค่อยได้เห็นในคลิปกันบ่อยมากมายนะครับผมแล้วก็ในประเทศไทยคิดว่ายังไม่มีใครนำมารีวิวนะครับผมก็เลยนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมนะจะเป็นหุ่นแนวการ์ตูนนะครับผมแนวการ์ตูนจากเรื่อง Transformer นะครับแต่ว่าเป็นของ Knockoff นะครับผมก่อนจะมาดูมาชมกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มาชมคลิปของผมนะครับผมผมขอขอบคุณมากๆนะครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าครั้งนี้หุ่นแปลกๆนะครับแนวการ์ตูนนะครับแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นะฮะก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับที่ผมโชว์ให้ดูเพราะว่าอยากให้ท่านดูรวมๆไปก่อนว่าเอ้ยเป็นแบบไหนได้ยังไงนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มที่หน้าปกตอนแรกเลยนะกันนะครับ หน้าปกของเขาก็จะเป็นนี่เห็นว่า Transmutation โอ้ไม่ใช่ Transformer นะครับ Transmutation นะครับ Warrior นะครับเป็นขนาด Deluxe นะครับ Deluxe Class ก็เป็นขนาดกลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่นี่ Fatting Enter อันนี้เป็นของนำเข้ามาตรฐานอุตสาหกรรมแน่นอนนะครับผมเหมาะสมอายุ สาม ปี แต่ผมดูแนวนะครับ เด็กสามขวบคงเล่นไม่ได้นะครับฮะอันนี้มีฮะ Bumblebee เป็นการ์ตูนอ่ะมาดูข้างหน้าหน้าปกต่อนะนะ New นะ Edition นะครับผมนี่ Every Style Fully Wonderful โอ้โห แค่นี้ก็น่าสนใจนะครับ ผมสนใจตรงนี้ที่สุดนะครับเนี่ย หน้าปกเป็นนกอินทรีนะครับผมกางปีกแทนที่จะเป็นโลโก้ Autobot นะครับหรือว่าเป็นโลโก้ของเออ Decepticon นะฝ่ายพระเอกหรือฝ่ายผู้ร้ายก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นนกอินทรีอ่ะดูหน้าตาดำๆนะครับผมโอเค ครั้งก่อนก็ดูได้หุ่นตัวดำดูหน้าดำไปแล้วครับผมแล้วก็มีอาวุธนะครับ มีโล่ให้หนึ่งอัน แล้วก็มีคล้ายๆหอกอยู่ตรงเนี้ยนะแทบจะมองไม่เห็นนะครับนี่นะครับแปลงร่างเป็นหุ่นนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า Sentinel Prime ไม่ได้ Sentinel Prime นะครับไม่ได้ Sentinel Prime นะครับเป็น Sentinel Prime โอ้ชื่อก็แปลกนะครับนี่ครับที่ผมบอกว่าเป็นรถคล้ายๆรถเกรดดินแต่มันก็ไม่ใช่นะครับผมมันน่าจะเป็นรถเกรดหิมะมากกว่านะครับผม It will give you uh, Infinity Picture โอ้โหนะครับผมน่าสนใจมากเลย ก็จะเป็นรูปการ์ตูนอยู่ด้านหลังข้างแพ็คแบบนี้นะครับ ในเรื่องเดียวกันนะครับ นี่ฮะรูปการ์ตูนนะครับผมมาดูด้านหลังกันเลยครับนี่พอด้านหลังแป๊บก็จะเห็นแล้วครับ Copy เลียนแบบมาเออแนวจาก Transformer นะครับ Animated นะครับ Animated นะครับ Animated นะครับก็เป็น Transformer แนวการ์ตูนนะครับ เด็กๆก็คงชอบดูกันครับเนี่ยฮะอันนี้เป็น Optimus Prime นะครับนะอันนี้เป็น Bumblebee อันนี้เออเป็นอะไร Deluxe Prime นะครับก็มีหลายแบบนะครับนี่นี่สปูปเออฮะสวูปนะครับแล้วนี่แจ๊สนะครับผมนี่สเนลนะครับสเนลสนาปสนาปนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ Sentinel Prime ไม่ได้ Sentinel Prime นะครับนี่ Blac Chyna แล้วก็ โอสลิกครับผมก็ในเอ่อคอลเลคชัน Them All เซตนี้ก็จะมีทั้งหมดหก เก้าแบบไม่หกแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าแบบนะครับผมผมก็เก็บมาครบมั่งไม่ครบมั่งครับเรามีของเราก็ซื้อนะไม่มีเราก็ไม่ซื้ออย่างเงี้ยครับมันก็ซื้อยังไงเพราะว่าที่บอกนะครับของ Knock Off คือของก๊อปเลียนแบบนะเขานำมาขายที่ประเทศไทยนะครับถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยจะหาคนที่นำมาขายเป็นของแท้ยากนะครับผมก็ต้องเป็นพวกที่พ่อค้าแม่ค้าที่ว่าเขาเออสั่งยังไงอะ pre-order เข้ามาแล้วก็มาได้นะครับผมนะหน้าปกก็เป็นแค่นี้เองครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นแบบไหนยังไงฮะเล่นได้แบบไหนยังไงครับตัดเลยนะครับ ของเล่นผมก็อย่างนี้ครับผมบางทีมันไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นหรอกครับผมนะเราก็ต้องเนี่ยฮะก็เลยเอามาเล่นตอนนี้นะครับก็เล่นไปรีวิวไปให้ท่านดูบ้างผมก็เล่นบ้างนะครับแล้วก็เห็นที่เห็นรีวิวนะครับก็คือมันจะไม่มีคู่มือการแปลงร่างมาให้นะครับเนี่ยฮะเนี่ยเขาไม่มีเลยฮะไม่มีแค่นี้ นะไม่มีวิธีแปลงร่างนะบางทีผมซื้อแล้วผมมาเก็บไว้แปลงร่างไม่เป็นก็ยังไม่ได้เล่นไม่ได้แปลงอะไรโอ้โหสวยจริงๆครับผม อืมนะดูขนาดตัวเขาก่อนกันครับประมาณอยู่สักสิบเอ็ดเซนนะครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณสักสิบสี่เซนครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบนี้เองนะครับผมเอาเป็นร่างหุ่น โอ้ยืนไม่ได้ โอ้ไม่ใช่แล้วครับเพราะว่าตรงนี้เขายังไม่เอาลงนะครับผมนี่ต้องมิดแป๊บลงก่อนนะฮะปึ๊บเขาก็จะมีฐานขามากขึ้นปึ๊บตรงนี้ลงนะโอ้โหมีการสไลด์แบบนี้สุดยอดมากครับนะนี่ขาเขาแน่นนะครับแต่นี้ก็ยืนได้แป๊บนี่ อืมเป็นแบบนี้เองเพราะตรงนี้ยังไม่เอาขึ้นก็ดัดขึ้นไปแป๊บนะฮะ บางทีเขาจัดแพ็คมานะครับก็จะเอาให้มันน้อยๆประหยัดเนื้อที่นะครับผมก็จะโอนเอ็นนิดๆหน่อยๆครับผมเป็นสไตล์ของเล่น Knock Off นะครับผมก็คือของก๊อปเลียนแบบนะครับตรงนี้ยังไม่ล็อกนะครับล็อกไปก่อนอ่าตอนนี้ก็เริ่มมั่นคงแล้วครับ นี่ก็ยืนได้แบบนี้นะครับผมอืม ก็เป็นแบบนี้เองนะครับนี่กระดกกระดกหน่อยนะฮะ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันนิดนึง อืม ฮะดูอาวุธกันนิดนึงนี่คล้ายๆหอกของพวกเอ่อทหารโรมันสมัยโบราณนะครับเนี่ยฮะ หอกแข็งจุ้มจุ้มจุ้มขี่รถม้าแล้วก็วิ่งชนกันนะครับผมตรงนี้ก็เป็นโล่โอ้โหแน่นอนครับนี่หอกกระโล่ อ่ะมีรูแล้วนะครับก็คงจะเสียบไปอย่างเงี้ยนะฮะ ปุ๊บนี่หอกกระโล่ก็อยู่ด้วยกันจุ้มจุ้มโอเคได้หอกกระโล่เรียบร้อยแล้วฮะนี่มาดูตัวนี้ต่อนะครับผมอืมนี่ก็ดูจากรูปนะครับผมนะฮะ ดูจากรูปนะครับเขาก็จะเอาตรงนี้นะฮะเอาตรงที่ว่าตักดินหรือโกยหิมะนะมาไว้ตรงตรงข้างหน้าอกตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมนะฮะแสดงว่ามันก็ต้องทำได้นะครับผมอ่ะลองทำดูสิครับนี่ยืดออกแล้วครับปึ๊บแล้วก็พับมาข้างหน้าเอ็นมาหน่อยปึ๊บเห็นไหม อืมก็เป็นอย่างนี้เองโอ้สวยเท่แล้วเริ่มเริ่มสวยเท่แล้วครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วครับนี่ อ่ะแขนนี่โอ้โหกลางได้อย่างนี้เลยนะครับอ๋อเจ๋งไปเลยอ๋อนี่มีลูกนกอินทรีด้านข้างด้วยนี่แสดงว่าตรงประตูรถนะฮะมีสามตัวหนึ่งสองสามนะครับ เจ๋งไปเลยนี่ตอนนี้ก็ดัดท่าเอานะครับอืมเข้าท่าเข้าท่าถือวุธสักหน่อย แป๊บนี่เรียบร้อยแล้ว อืม นี่ฮะหน้าตาเขาก็ออกเป็นงี้ฮะสไตล์การ์ตูนการ์ตูนเดี๋ยวดูงกหัวขึ้นได้ไหมเอ่ย ก็ผงกได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะหัวหมุนได้นะครับผมปึ๊บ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 เงยได้นะผงกหัวประมาณนี้อืม เออนะครับผม ตัวนี้นะครับเขาจะชื่อว่าเอ่อที่บอกนะฮะ Sentinel นะครับว่าแต่มันเป็นเอ่อนี่เป็น Sentinel Prime นะครับผมนะนี่นี่ นี่สวยดีครับผมก็ประมาณขนาดนี้นะครับจัดท่าจัดทางได้ ด้านหลังมีชิ้นใสด้วยนะครับเป็นกระจกนะครับผมด้านบนก็เป็นแบบนี้นะครับล้อนี่หมุนได้ปกตินะครับผมเพราะว่าพวกล่างรถนี่เขาจะหมุนล้อได้หมดนะครับก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับผมลองถอดอาวุธถือสองมือเลยครับผม อ่าก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ ก็มีโล่โล่กับเออ เออหอกแล้วกันนะครับผมเรียกไม่ถูกนะครับอ่ะมีโล่กับหอกนะครับ ยืนได้แบบนี้ครับผมก็เท่ไปอย่างนะครับ งงเงินงนเงินดีนะฮะ นี้ก็จัดท่าเล่นก็คงจะได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นคล้ายๆไม่เหมือนทั่วๆไปนะครับทุกทีเขาจะเป็นบอลจอยแต่ตัวนี้มันเป็นคล้ายๆข้อพับมากกว่านะครับผมนะฮะมันจะเป็นพับเป็นแกนพับนะครับผมนะฮะเป็นแกนพับนะมือนี่ก็ยืดได้หมดนะครับผมเออดัดไปข้างหน้าอย่างนี้ได้นะครับผม ก็แกว่งไปแกว่งมาได้นะครับก็จัดท่าได้นะฮะ อืม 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 แบบนี้ฮะก็คงจะก้มได้ด้วยนะฮะก้มอย่างนี้ได้เลยนะครับผมอืมก้มแบบนี้ได้นะฮะ นั่งได้ไหมเออ เพราะว่าหนังการ์ตูนก็ต้องมีการเล่นแบบนั่งได้บ้างฮะนั่งได้ครับนี่ เอามานั่งก็ได้ครับน่ารักดีครับผมนี่นั่งได้ นะนั่งได้นะครับอืม นั่งครับโอเคปึ๊บถือโล่สักหน่อยปึ๊บ ถือดาบสักนิดนึงอันนี้เราก็มาเล่นจัดท่าจัดทางแล้วครับผม นี่ครับก็เป็นร่างหุ่นก็จะได้ประมาณนี้ฮะเล่นท่าทางก็ได้บางขนาดนี้นะครับผม ก็เป็นสไตล์หุ่นหุ่นตัวตัวการ์ตูนเล็กๆนะครับผม แต่ตรงนี้หลวมธรรมดาครับเดี๋ยวงานจีนนี่เดี๋ยวผมต้องแก้ไขฮะแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับผมนะฮะตรงนี้จะหลวมๆนิดนึงนะครับผมอืมก็จะยืนแบบนี้นะ อืมยืนอย่างนี้ดีกว่านะครับโอเคครับผมเท่ดี อ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาลองเล่นร่างรถกันบ้างดีกว่านะครับผมนะร่างรถก็อย่างที่บอกนะครับมันไม่มีคู่มือบอกนะครับผมอืมก็ถอดถอดออกไปอ่าเราก็สังเกตเอานะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นที่โกยดินเมื่อกี้อยู่ที่เก่าแป๊บแสดงว่าต้องขึ้นไปแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ล็อกนะล็อกปุ๊บ อืม ปุ๊บก็ติดติดกันอ่าได้แล้วครับนี่หัวก็คงเก็บหมุนเก็บแป๊บพับเก็บเข้าไปให้ นะแบบนี้นะครับอันนี้ก็ช่วงขาคงเป็นช่วงหลังรถนะครับติดเข้าไปเลย ครับ ติดได้ไหมเอ่ยโอเคติดแล้วครับก็ติดแบบแนวแบบนี้นะครับผม เนี่ยก็ได้ประมาณนี้แล้วครับผม บางทีของ Knock Off เขาก็ตัดลูกเล่นออกนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาตัดตรงไหนยังไงนะครับก็ต้องเสี่ยงเสี่ยงเอานะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าที่ล็อกนะครับจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมือนี่ก็เดินเนี่ยดัดออกมาได้นะครับก็จะยืดดัดมาเป็นแบบนี้นะครับนี่เราก็ดัดมาปุ๊บ แล้วก็เอามาเอามาติดกัน นี่ติดกันแบบนี้ฮะติดกัน อืมเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะแต่นี้ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เออเอานี้ขึ้นไปนะฮะพับขึ้นไปพับล้อรถขึ้นไปนี่ก็เป็นแบบนี้ตอนนี้จะได้ว่าไอ้ตรงนี้แขนนะครับตรงนี้เป็นประตูนะครับก็ดันเข้าไปครับเนี่ย แข็งแข็งนิดนึงนะครับ อือแข็งจริงๆครับผม อืม ปึ๊บอ่าดันเข้าไปติดอย่างเงี้ย อืม อือแข็งครับผม มันจะแข็งแข็งนิดนึง อืม โอเคครับก็ได้ประมาณนี้ฮะ นี่ก็เหมือนกันนะครับดัดอีกข้างนึงครับ ดันเข้าไปเลยครับผม เนี่ยดันเข้ามาไว้ข้างหน้านะฮะ ดันเข้ามาไว้ข้างหน้าแล้วนี้ก็เสียบเข้าไปตรงนี้ตรงเนื้อเดือยนะครับ งงงนิดนึง อืม โอ้โหกว่าจะลงได้แข็งปึ๊กเลยนะครับผม มันติดแน่นเกินนะครับผมนะฮะ อืมต้องเอาลงไปอย่างนี้ดังแก๊บแก๊บเลยนะครับผม ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับผม นะ อืมดังกึกเลยครับ อืมโอเคเนี่ยได้แล้วแน่นแล้วครับผมทีนี้ช่วงหลังนะครับผมนะฮะ เนี่ยก็ติดเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บแต่นี้ตรงนี้เขามีลูกเล่นดีนะครับผมเนี่ยยกขึ้นแป๊บเห็นไหมแล้วก็ครอบไปข้างหน้าอย่างนี้แบบนี้นะครับ นี้เราตรงนี้เราก็สไลด์เลยนะครับผมสไลด์เข้าไปสไลด์เข้าไปแบบนี้นะครับเห็นไหมดันเข้าไปแป๊บมันก็จะลงล็อกปึ๊บ อืมปึ๊บ อืม อืมก็เรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจบนะฮะสองข้างซ้ายขวา แน่นอนครับ ถ้าเป็นของ Knock Off ก็อย่างนี้ครับเล่นบางทีมันก็มีปัญหาบ้างนะครับก็อาศัยแก้ไขกันไปนะครับแต่ว่าราคาถูกมากนะครับผมร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับผมก็คุ้มครับตรงนี้เป็นพลาสติกดีนะครับค่อนข้างดีนะครับเนี่ยฮะครับดังแก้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 งเลยนะครับผมจบเรียบร้อยแล้วฮะนี่ก็ติดไปเหมือนเดิม ก็อ่าตอนนี้มีลูกเล่นนะครับผมนี่ฮะเขาสามารถที่จะยืดหดได้นะครับผมยืดได้หดได้นะครับ อืมอันนี้เราก็มาลองเล่นดู เล่นล่างรถนะครับผมนี่ฮะแสดงว่าเขาเกรดได้นะครับเกรดปื้อล้อหมุนได้นะครับ ยกขึ้นไปหน่อยนะครับนี่เวลาเออมีหิมะตกนะเขาก็เกรดปื้อหิมะไปเก็บไว้ในที่หนึ่งนะฮะหิมะตกก็ปุ๊บหมุนก็เกรดไว้ตู้เก็บไว้ที่หนึ่งอย่างเงี้ยครับผมผมว่าน่าจะเป็นรถเกรดหิมะมากกว่านะครับไม่น่าจะเป็นรถรถเกรดดินนะครับผมนะพอดูท่าทางแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ก็ประมาณขนาดเนี้ยนะ สวยดีครับต้องบีบให้แน่นๆนิดนึง นะฮะโอเคแน่นแล้วครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับผมด้านล่างก็เป็นแบบนี้นะฮะ งานเขาก็เก็บเรียบร้อยดีครับผมสวยมากครับผมนะฮะสวยมากลองวัดล่างรถสักนิดนึงนะครับผม ล่างรถเขาจะอยู่ที่ประมาณสักสิบสี่เซนครับผมสิบสี่เซนนะครับผมความสูงของล่างรถก็อยู่ที่ประมาณสักห้าเซน นะครับประมาณนี้ครับห้าเซนห้าเซนครึ่งนะครับผม ก็ขนาดกำลังดีครับไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะครับผมเป็นสไตล์คล้ายๆแบบว่ารถของเล่นรถสะสมก็ได้นะครับผม อืม โอเค คงจะแข็งแรงแล้ว ไม่หลุดแล้วนะครับผม เพราะว่ามันมีจุดล็อกต่างๆนะครับผมเนี่ยฮะ นั่นแล้วครับผมอ่าคลิปนี้ก็ได้ดูหุ่นแปลกๆแล้วนะครับผมแปลงร่างเป็นรถนะคล้ายๆรถเกรดหิมะนะครับอ๋อตรงนี้ นี่ผมว่ามันต้องมีอะไรให้เล่นนี่ไงใส่ไปอย่างนี้นะครับ นี่แล้วตรงนี้เห็นไหมเห็นมีรูอยู่ครับผมมีรูมีรูอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะแสดงว่าต้องเสียบอาวุธได้ อืมแล้วก็เสียบเข้าไปเลย ไม่ค่อยตรงล็อกโอเคเสียบใหม่ ก็น่าจะเป็นแบบเนี้ย อืมก็เสียบได้ประมาณนี้นะครับผมนี่ไม่เข้าแล้วครับนี่ไงเป็นที่เก็บอาวุธมาผมก็มาแล้วมันต้องมีอะไรให้เล่นอย่างเงี้ยครับอ่า โอเคครับผม อ่าคลิปนี้ก็ได้ดูหุ่นแปลกๆนะครับผมแล้วก็ เอ่อรถแปลกๆนะครับผมซึ่งในประเทศไทยก็ไม่ค่อยเห็นมีนะครับเป็นรถกระบะแล้วก็มีไอ้ที่เกตดินอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมนะแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนกับรถสวยๆครับผมนะฮะ โอ้สวยมากเลยดูอีกทีนะครับสีสันนะครับผมปึ๊บโอเคครับ ปึ๊บนี่ สวัสดีครับ